สวัสดีนะครับนานาตกปลาทุกๆท่านนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ The Bread นะครับพัทยา แน่นอนนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านไป jigging กันนะครับ ที่กลางอ่าวนะครับ พัทยานะครับ แต่ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ ว่า อากาศมันค่อนข้างที่จะปิดนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนพายุเข้านะครับสองวันละนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่พายุจะเข้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหนนะครับ อันนี้มันเป็นหางลมแล้วนะครับ ก็มีฝนแน่นอนนะครับ เช้านี้นะครับ มีฝนแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างจะอึมครึมนะครับ วันนี้เราไปกับนี่นะครับ Three King นะครับ ของใต๋หลุยนะครับผม ใต๋หลุยก็ เท้าประวัติกันก่อนก็คือเป็นลูกค้าที่ร้านนะครับ แล้วก็เป็นไตด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบตกปลานะครับ แล้วก็มีเรือนะครับ ก็หลังๆมาก็เริ่มมารับลูกค้านะครับ ตกปลานะครับ เราก็ถือว่า เราก็ไปเรือลำเก่าๆมาเยอะนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองเรือใหม่นะครับ ของใต๋หลุย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรือนะครับ อันนี้เป็นโมของคนไทยนะครับ ซึ่ง จะมารีวิวเรือด้วยนะครับสำหรับเรือของคนไทยนะครับ ที่สร้างขึ้นมานะครับ ผมเป็นฝีมือของคนไทยเลยนะครับ วันนี้ก็จับกับ สองร้อยห้าสิบนะครับซูซูกินะครับผมเพิ่งจะเปลี่ยนหางเสร็จเลยนะครับถือว่าเป็นทริปแรกนะครับในในในการใช้หางใหม่นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็เรือก็โอเคนะครับ ดูใหญ่โตนะครับมโหระทึกเลย ก็เดี๋ยวไปดูตอนวิ่งอีกทีนึงว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ สำหรับมือเรือฝีมือคนไทยนะครับ นี่นะครับฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ ก็โดยรวมนะครับที่มันจะรู้สึกว่าอาจจะต่างกับเรือต่างชาตินิดนึงตรงที่ เรือขนาดค่อนข้างยาวนะครับ หัวนี่วีจัดเลยนะครับ แต่ว่าที่เรามองเห็นเนี่ยได้ชัดนะครับ ก็คือว่าอาจจะดูแคบกว่านิดหนึ่งนะครับ แต่ก็มีระบบปฏิบัติการที่ค่อนข้างที่จะ professional นะครับสำหรับเรื่องจอนะครับ อะไรต่างๆ ขึ้นมาอยู่บนเรือนะครับก็อันดับแรกนะครับ กินยาก่อน <laughs> เออ นี่นะครับ นี่กันเหนียวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวอายใครนะครับ เพราะว่า ค่าเรือจ่ายเท่ากันนะ ก็ทริปนี้นะครับ ซี ที Craftman นะครับ กับเหยื่อโอซาก้านะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับผมมาณที่นี้ด้วยปลาทูนะครับโอซาก้านะครับ แล้วก็คันของ ซี ที Craftman นะครับของพี่อาทิตย์นะครับ อันนี้เป็นน้องที่ จิกแรกๆนะครับ แต่ว่าก็ใช้คัน ซี ที นะครับ ตอนนี้ไม่มีของแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องสั่งนะครับ ไม่มีนะครับ ศูนย์หก ศูนย์หกสอง นะครับ ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสองห้า นะครับ หนึ่งสาม ไม่มีของแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเป็นตัวใหม่เข้ามาเนาะ ก็เตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะลงไปในน้ำนะครับ เพราะลงในน้ำจะค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ อาจจะ ร้อยถึงศูนย์ได้นะครับจากคนที่ไม่เมานะครับแต่ถึงเวลาลงน้ำไปนี่อ้วกได้เลยนะครับก็เตรียมอุปกรณ์กันนะครับแต่ในเรือก็ถือว่ามีห้องเก็บของเก็บของอะไรนะครับก็ดีนะครับ เพราะว่าฝนตกๆแบบนี้ด้วยนะครับก็ถ้าไม่อยากให้ของเปียกเราก็ เก็บไปในเรือนะครับ ก็เข้าสายกันไปนะครับ ถึงเวลาไปถึงนู่นเราก็พร้อมใช้นะครับเกี่ยวเหยื่อได้เลยนะครับคลิปนี้ไม่ค่อยเน้นอุปกรณ์อะไรมากเพราะว่า ไม่ได้จับเลยนะครับเมื่อวานนี้เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะกลับมา ฮอกลีดสั้นจุ๊ๆเลย แต่ว่าเราพร้อมนะร่างกายก็โอเค เจอกันในเรือนะครับ ถึงแล้วนะครับผมหมายแรกนะครับอันนี้เรามาลองอุปกรณ์กันก่อน
เอาลงทุนเลยพี่ ลงทุนเลย สี่สิบยี่ มันเบรกกันแล้วนะ สิบยี่
เบรกเอาแบบตึงๆหน่อยเด้อ
เฮ้ยกระโดดกระโดด
เบรกต้องหนักๆนิดนึง มีทุกป่า ยกเว้น จาก นี่ครับ ปลาทูโอซากุ
นี่ใหญ่ด้วยพี่นะ
โอซาก้านะครับกับขับแม่นนะเฮ้ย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 พันพันพัน
พันพันโอ้ยครับขาด
ขาด
เลย
เรียบร้อย จากเจอกันเลยตอนนี้เอาไว้ก่อน แล้วขึ้นมาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับประชากนะฮะ นี่นะครับน้องหน่อยก็โดนนะครับน้องหน่อยน้องหน่อย ไอ้ตัวโคตรน่ารักเลยว่ะ
เล็กจังวะ
นี่
ไม่เป็นไร เล็กใหญ่นับหนึ่ง
มาแล้ว ประมาณสักสิบโมงสี่สิบนะครับ ตอนนี้เราก็เจอปัญหานะครับลมแรงนะครับคลื่นเยอะนะครับน้องน็อกไปสองคนแล้วนะครับ น้องหน่อยกับน้องต้นนะครับผมก็ต้อง แก้ปัญหากันนิดนึงนะครับเพราะว่า ตรงไหนก็มีแต่คลื่นนะครับเดี๋ยวหาร่องใกล้ๆแถวๆนี้นะครับตกไปก่อน เพราะว่าตรงที่มันไม่มีลมมันก็หินคมเหลือเกิน นะครับ ก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองเลาะๆดูนะครับแถวๆนี้ มากันครบนะฮะตอนนี้นะครับทั้งฝนทั้งลมนะครับทั้งคลื่นนะครับนี่นะครับมันเป็นเสน่ห์นะครับของทะเล ต้องทำใจนะครับทะเลนะครับ ทุกคนนะครับที่มาก็สู้ๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวรอฝนหมดแล้วเดี๋ยวดูลมอีกทีหนึ่ง อาจจะไปโฉบโฉบสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับด้านนอก เดี๋ยวหมดลมหัวฝนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเบาลงหรือเปล่านะแต่วินบอกประมาณสักบ่ายบ่ายสองนะ จะเบานะครับแต่ผมว่ามันน่าจะเบาก่อน เพราะว่ามันมีลมฝนเข้ามาช่วยนะมันสวนทางกันนะ ก็เลยปะทะกัน ทีนี้เราก็เคาะเก๋าเล่นไปก่อน นะ ดูสเต็ปเลยอาจารย์หน่อยนะ ไฟฟ้าตัวเดียวแม่งเป็นอาจารย์เลย ดูนะครับดูนะครับมือใหม่นะครับ มือใหม่จะได้ปลาบ่อยแต่ว่าจะหลุดบ่อยหน่อยนะครับ นี่นะครับ ลงหัวเรือเขาว่านั่งได้นะครับถือว่า ไม่ไม่เลวร้ายนะครับสำหรับผมนะครับ จอดเรือก็โอเคนะ ไม่ไม่ได้แบบโยกมากเหมือนพวกโมที่เป็นญี่ปุ่นนะครับหัวเรือกว้างนะครับใหญ่ นี่เดี๋ยวเราจะรอให้ฝนเบาลงนิดนึงนะครับ คลื่นข้างนอกน่าจะพอทุเลาได้แล้วนะครับหลายๆคนก็ฟื้นแล้วนะครับน้องต้นกับน้องหน่อยก็ฟื้นออกมาแล้ว แล้วเดี๋ยวจะไปลุยข้างนอกกันนะครับ เพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรจะหยุดยั้งได้แล้วนะครับทั้งฝนทั้งลมทั้งทุกอย่างนะครับ ขาดแค่ปลานะครับ แต่เชื่อมั่นนะครับว่าจะได้เจอแน่นอน ครับทานข้าวกลางวันกันนะครับ หลายๆคนบอกว่ากินข้าวกลางแดดมันเปรี้ยวนะครับนี่กินข้าวกลางฝนเป็นไง สุด เวลาก็อยู่ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ลมไม่เบานะครับแล้วก็เมฆนะครับฝนนะครับเป็นปัญหาใหญ่นะครับสำหรับเรานะครับในวันนี้นะครับ นี่นะครับ น้องในทีมไม่ไหวแล้วนะครับ ก็คือหนาวนะครับ ปัญหาตอนนี้นะครับผม ก็เลยทำให้ทริปนี้ก็ต้องยุติลงก่อนนะครับ ในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับมาซ้ำใหม่นะครับ เที่ยวหน้านะครับ ให้ไตหลุยเอามาแก้งานนะครับ เที่ยวหน้านะครับ ก็ถ้าไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเรือลำนี้นะครับ Three King กับไตหลุยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้แล้วกันนะ ใต้คลิปนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ายอมจริงๆนะครับซีโรราชนะครับ กับธรรมชาตินะครับผม เพราะว่าทั้งลมทั้งคลื่นนะครับประดังกันหมดนะครับทำให้ไตก็ทำงานไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่เราวางแผนไว้ตอนแรกนะครับ มันก็ออกไปไม่ได้นะครับ ตอนแรกเราจะวิ่งกลางอ่าวนะครับ คิดว่าลมมันจะเบากว่านี้นะครับ เพราะตอนแรกวินก็บอกว่าบ่ายๆก็จะเบาลงนะตอนนี้มันไม่เบานะครับ มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ save ตัวเองก่อนนะครับ ก็คือไม่ฝืนนะครับ จริงๆเรือไปได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ฝืนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไว้เที่ยวหน้ามาใหม่นะครับ มาใหม่กับไตหลุยนะครับ เดี๋ยวให้ไตหลุยเขาพาไปโดนของดีๆหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องจบทริปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับทริปหน้าถ้าไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าใครยังไม่กดนะครับ ผมก็กดไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็นี่นะครับมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับธรรมชาตินะครับ มันกะเกณฑ์อะไรไม่ได้นะครับ มันค่อนข้างยาก วันนี้ก็มีพี่น้องชาวเรือนะครับ นักตกปลาเยอะแยะเลยนะครับ ออกมากันเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อั้นจากโควิดเนาะก็เริ่มที่จะออกกันมาเยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ทุกคนก็มีความหวังทั้งหมดนะครับ ผมเชื่อนะครับ มันธรรมชาติก็ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามันก็กะเกณฑ์ในส่วนของคลื่นลมเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับไตก็อยากออกนะครับ อยากให้ลูกค้าทุกคนได้ปลานะครับ แต่ว่าถ้ามันมาเจออากาศแบบนี้นะครับเขาก็ทำงานไม่ได้เนาะเราก็ต้องเข้าใจไต่ด้วยนะครับ ในในส่วนหนึ่งนะครับ ปลามีนะครับ จอขึ้นนะครับ แต่ว่าปลาก็ไม่กินนะครับ มันก็น้ำมันจะแปลกๆนะครับบวนบวนเปไปหมดนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับสำหรับคนที่กำลังจะตกปลาทะเลนะครับ คนที่กำลังจะหัดจิกนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมสำหรับทุกคนถ้าไงก็ ขาดอุปกรณ์หรือว่าเรื่องของการใช้งานอะไรก็ติ๊งตังมาถามกันได้นะครับ ที่บางกิ๊ก Kingfisher นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์หาผมที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะครับ แล้วก็ฝากไตหลุยไว้ด้วยนะครับ กับนี่นะครับ Three King นะครับ นี่นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาแน่นอนนะครับ ที่พัทยา
วันหน้า
งวดหน้านะครับ เดี๋ยวต้องมาแก้เรือดีนะครับ แนะนำเลยนะครับ เรือฝีมือคนไทยนะครับ ผมเราก็มารีวิวให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงลองนั่งดูนะครับสำหรับเรือคนไทยนะครับ ของ นี่นะครับผม ยี่สิบสี่ Pro นะครับผมของของพี่โหน่งนะครับ ก็โอเคเลยเรือดีมากนะครับ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับเรือนะครับ ก็ไปเจอกันทริปหน้านะครับทริปนี้ก็บ๊ายบาย